สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเช้าเรามาโรงเรียนแต่เช้าใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่ะพูดดังๆนะคุณครูไม่ได้ยินค่ะคุณครูหูตึงแก่แล้ว
ค่ะ
เมื่อเช้าเรามาโรงเรียนเราไปเก็บเห็ดมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝน
ตก
ตก บ้านเราก็จะมี
เห็ด
เห็ดที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรามีทั้งเห็ดกินได้และเห็ดกินไม่
ได้
เห็ดกินไม่ได้ถ้าเรากินมันจะเป็นยังไงคะ ตายชักแหงๆเลยใช่ไหมลูก เออแต่ถ้าเห็ดกินได้แล้วมันจะเป็นยังไงคะ
อร่อย
อุ๊ยอร่อย อารมณ์ดีกินแล้วอร่อยค่ะ เมื่อเช้าเราไปเก็บเห็ดมาได้ ได้มาสามตะกร้าใหญ่ ๆ เลย แสดงว่าพื้นที่โรงเรียนของเราอุดมสมบูรณ์หรือไม่
อุดมสม
เออ อุดมสมบูรณ์มาก ๆ เลย เพราะว่าเราเป็นป่าธรรมชาติ เราจะมีเห็ดเกิดเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะก่อนที่เราจะมา present เห็ดกัน เรามาร้องเพลงสาวเก็บเห็ดก่อนดีไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
อ่ะถ้าดีนักเรียนเลื่อนเก้าอี้ลุกขึ้นแล้วเลื่อนเก้าอี้เข้ามา เอาเห็ดวางไว้ก่อนลูก อุ้ยเลื่อนเบาๆค่ะอ่ะสามสี่นะคะร้องพร้อมกันสามสี่
ฝนตกลินลินแผ่นดินก็ร้อนหวนหวน
เอาส่วนเอาส่วนเอาส่วนกันไปเก็บเห็ด สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮารสเด็ดใครอยากกินเห็ดก็ต้องไปเก็บอยู่ในป่า มีเทิงเห็ดไข่เห็ดโคนเห็ดไข่ละโงกเกิดอยู่น้ำโคกน้ำดงน้ำดอนโรงเรียน เห็ดผึ่งเห็ดเพาะยำแตกดังเปาะเปาะอ้า ต้มกับปลาร้าแซ่บคักใส่ใบติ้วอ่อน ขอนกระตาขึ้นโคกขึ้นดอนขอนกระตาขึ้นโคกขึ้นดอนก้นงอนงอนละสาวค้อนกระตาก้นงอนงอนละสาวค้อนกระตาย่างลุยดงลงทงลงทา
ย่างที่ดงลงทงลงทา
เขาในป่าไปเก็บเห็ดดอนโรงเรียน ดอนโรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนบ้านหนองสลาย
โอ้สกูลด้วยเหรอ ดอนโรงเรียนบ้านหนองสไลค่ะ นั่งค่ะ นั่งค่ะ เลื่อนเก้าอี้เบาๆนะลูกอย่าเลื่อนเสียงดัง เลื่อนเก้าอี้ไปสิจะได้นั่งไหมถ้าไม่เลื่อน อ่ะฟังนะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอ อ่ะปรินั่งดีๆลูก คุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอว่า เราไปเก็บเห็ดมาแล้ว เราได้เห็ดอะไรมาบ้าง แล้วเราจะเอาไปทำอะไรรับประทานกัน เราจะออกแบบเมนูอาหารยังไงนะคะอ่ะคุณครูขอ present ก่อนเพื่อนเลย คุณครูไปได้มา ดอกใหญ่ ๆ เลยคุณครูไปได้มากับหญิงเค้ก คุณครูไปได้มากับหญิงเค้ก เห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรคะเนี่ย
เห็ดถ่าน
อุ้ยทำไมรู้จัก อันนี้คือเห็ดถ่าน ธรรมชาติของเห็ดถ่านมันจะเกิดเป็นกลุ่มใหญ่ๆ หรือเป็นหมู่แม่นบ่ลูก
ค่ะ
เออ แล้วเราก็จะเขี่ยเขี่ยเขี่ยใช่ไหมคะ แล้ววิธีการเก็บเห็ดคุณครูบอกว่า ไม่ว่าเราจะเก็บเห็ดอะไรก็ตาม เราจะต้องเอาอะไรควรออก
เอามีด
เอามีดปาดแล้วเอาออกทำไม
มันจะได้ไม่ขาด
ไม่ใช่ เราจะเก็บขาเห็ด หรือ
ที่ดิน
เออ ถูกต้องลูก เราจะเก็บเอาขาเห็ดหรือตีนเห็ด บ้านเราเรียกว่าตีนเห็ด เอาคืนไว้ที่ป่า เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้มันงอก
เออ เพื่อให้มันเป็นเชื้อในปีต่อไป แล้วมันก็จะได้
แล้วมันก็จะเกิด
เออ แล้วมันก็จะเกิด แล้วเราก็จะได้ไปเก็บที่เดิมตรงนั้น มารับประทานอีกในปี
สอง
เออ ในปีต่อไปนั่นแหละ คุณครูก็เลยให้นักเรียนเอาขามันคืนสู่ธรรมชาติ เห็ดทุกดอกจะต้องคืนขาสู่ธรรมชาติ เพื่อให้มันมีเชื้อเอาไว้เก็บในปีต่อๆ ต่อไป เราก็จะมีเห็ดกินทุกปีทุกปีใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะยาวไปเลย
เออ นั่นแหละ เห็ดถ่านมันจะเกิดเป็นหมู่เป็นเยอะๆ เป็นกลุ่ม จะอยู่กันเป็นกลุ่มเหมือนกับพวกเรานี่แหละ
มันจะเป็นกลุ่ม
เออ คุณครูก็ไปเก็บเห็ดถ่านกลุ่มหมู่นี้เยอะเลยได้มากะต่าหนึ่ง คุณครูไปเก็บมากับหญิงเค้ก แล้วก็หญิงไอด้าทุกคนนั่นแหละค่ะ ไปเก็บมาด้วยกัน แต่วันนี้เรามีเห็ดหลากหลายชนิด คุณครูจะให้เด็กออกมานำเสนอเห็ดที่ตัวเองถืออยู่ในมือว่า เห็ดตัวเองชื่ออะไร เก็บมาจากตรงไหนของโรงเรียนเรานะคะ เริ่มต้นหญิงเค้กเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดถ่านนะคะ เก็บมาจากใต้ต้นพะยอมค่ะ
โอ้ แล้วมันเกิดเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ โอ้ เก่งมากเลยหญิงเค้ก แล้วเวลาเก็บเห็ดต้องเอาอะไรมันออกคะ
เอาตัดขามันออก
เพื่อให้มันเกิดในปีต่อไปใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ เก่งมาก สุดยอด very good ตบมือให้หญิงเค้กหน่อยค่ะ หญิงเค้กไปนั่งที่ค่ะ ต่อไปก้าวค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ของก้าวได้เห็ดอะไรมาลูก มองไปทางนู้น ไม่ ขยับมา ขยับมา ตรงกลาง ให้มันอยู่ตรงกลาง เออ ตรงกลาง ก้าวดังๆ เลยนะลูก ก้าวได้เห็ดอะไรมาครับ ได้เห็ดนาแล เสียงดังๆ ครับ ได้เห็ดอะไรมานะลูก
ได้เห็ดนาแล
ดังๆ ครับ ได้เห็ดหน้าแล
ได้เห็ดหน้าแล
โอ้ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดนาแล แต่ภาษาไทยเฮาบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ เออ เกิดอยู่ตรงไหนลูก
ต้นตะเคียน
โอ้อยู่ใต้ต้นตะเคียน มันออกเป็นหมู่ๆเหมือนกันใช่ไหมลูก โอ้เยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะครับ เยอะมากเลยไปนั่งที่ค่ะ ขอบคุณครับ ต่อไปบอลครับ
บอล
บอลได้เห็ดอะไรมาครับ
เห็ดแดง
มองไปหาทางนู้น เห็ดแดง เกิดอยู่ตรงไหนครับ
ต้นพะยูงครับ
ต้นพะยูงครับ มันออกเป็นหมู่ๆเหมือนกันไหมครับ ครับ ต้องไปเขี่ยๆหาไหมครับ โอ้ สุดยอดอ่ะ ขอบคุณครับ ไปนั่งที่ค่ะ ไม่เป็นไรครับ หญิงเค้กกับหญิงไอด้า หญิงไอด้าได้เห็ดอะไรมาคะ
เห็ดละโงกค่ะ
เห็ดละโงกมันจะมีสีขาวและสีเหลืองอ่ะ มีเหลืองเป็นดอกอย่างนี้ใช่ไหมลูก โชว์ดอกหันหน้าดอกไปทางนู้นหน่อย หันหน้าดอกไป เออ ให้คุณครูดู เห็ดละโงกเก็บมาจากตรงไหนคะ
ต้นยางนา
ดังๆค่ะ
ต้นยางนา
เก็บมาจากใต้ต้นยางนา จะเป็นแหล่งเชื้อเห็ดละโงกที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เก็บมาได้หลายๆกระต้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เก่งมากเลยค่ะหญิงไอด้า ไปนั่งที่ค่ะไอด้า
เฮ้ย
ต่อไป
มาเฟีย
ออมสินค่ะ
เป็นไร
เห็ดผึ้งอะไรคะ
เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ
เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ เก็บมาจากตรงไหนลูก
ใต้ต้นพะยอม
เก็บมาจากใต้ต้นพะยอม เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ เวลาเราไปเก็บเราต้องทำอะไรลูก เอา
ตัดขามันออก
เออ เพื่อเอาไว้ทำไมคะ
เห็ดหักค่ะ
ไม่เป็นไรลูก เพื่อไว้ทำอะไรคะ
ให้มันเกิดต่อ
เออ ให้มันเป็นเชื้อและเกิดต่อไปในปีหน้า เชิญค่ะ เข้ามา
ค่ะ อันนี้จะเป็น
อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ด อันนี้แม่เห็ดหยังคะนี่ เห็ดปวก บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหยังก่อนลูก เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบชอบเกิดตรงไหนลูก ตรงที่มันเป็นจอมปลวก หรือภาษาภาคกลางเรียกว่าเห็ดโคน อ่ะ พูดตามค่ะ
เห็ดโค
เห็ดโคนหรือเห็ดปวกตาบ
หรือว่าเห็ดปวกตาบ
เกิดอยู่ตรงใต้ต้นพะยอม หนูไปเก็บมาได้เยอะไหมคะ ได้เยอะค่ะ เชิญนั่งที่ค่ะ มาค่ะ ไปมาทางนู้นนะ ทางนี้มาไม่ได้แคบ แคบไปทางนู้นเร็วๆ อันนี้เห็ดอะไรคะ ดังๆลูก
เห็ดผึ้งกาบบัว
มาทำไมหนูตัวร้อนจังเลย ว้าย เห็ดผึ้งตับวัว ดอกจะเป็นสี น้ำตาล คล้ายๆกับตับวัวเลยใช่ไหมลูก เคยเห็นตับวัวไหม
ค
คล้ายๆค่ะ เห็ดนี้จะมีลักษณะรสชาติหวานๆใช่ไหมคะ เออ อ่ะเก็บมาจากตรงไหนคะ ใต้ต้น
ต้นพยุง
ใต้ต้นพยุงค่ะ เยอะไหมคะ เยอะค่ะเชิญไปนั่งที่ค่ะ อ่ะ หนูมาทางนี้ มาทางนี้ เนี่ยของหนูเห็ดอะไรคะ
เห็ดตะไคร้
อันนี้เรียกว่าเห็ดตะไคร้อะไรคะ ดอกสีนี้ เห็ดตะไคร้เพียง
เห็ดตะไคร้เพียง
เห็ดตะไคร้มีสองชนิดนะลูก มีตะไคร้เพียงและก็ตะไคร้โพน ตะไคร้โพนจะดอกสีขาวๆ ตะไคร้ขาวๆออกเขียวนิดหน่อย เห็ดตะไคร้เพียงจะดอกสีเขียว เห็ดตะไคร้เพียงจะชอบเกิดตรงพื้นราบ เห็ดตะไคร้โพนจะเกิดที่ตรงที่มีโพน เหมือนกับชื่อมันนั่นแหละ แต่มันจะหอม หนูเก็บมาจากตรงไหนครับ ตรงมาจากตรงไหนนะลูก ใต้ต้นพยอมใช่ไหมคะ เออเก็บมาจากใต้ต้นพยอมเยอะไหมคะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยคุณครูเห็นเธอไปเขี่ยเขี่ยอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ไปนั่งที่ครับ อ่ะต่อไปหญิงปลาทู
สุดท้าย
ปลาทูเห็ดอะไรครับ เห็ดอะไรคะ
เห็ดก้นครก
เห็ดก้นครกค่ะ เห็ดก้นครกอยู่ตรงไหนลูก
ใต้ต้นบก
อยู่ใต้ต้นบกต้นยางนาหน้าห้องเรียนเรานี่เองใช่ไหมคะ เดินออกจากห้องเราไปก็จะไปเหยียบเห็ดนี่แหละก่อนเพื่อนใช่ไหมลูก เพราะว่าไม่ได้มองดูพื้นดิน เพราะว่ามันจะออกเป็นกลุ่มเหมือนกัน ออกเยอะๆเหมือนกันอ่ะไปนั่งที่ค่ะ เก่งมากเลยลูก
ตบมือให้ตัวเอง
ตบมือตัวเองหน่อย อ่ะนักเรียนเก่งมากเลย วันนี้เรามารู้จักว่าเห็ดแต่ละชนิดเกิดอยู่ตรงไหนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาสร้างเมนูอาหารเห็ด เราจะมาสร้างเมนูอาหารเห็ด พ่อแม่เราพาทำเมนูอาหารเห็ดก็คือหนึ่งแกงเห็ดสองอะไรคะ
ต้มเห็ด
แกงกับต้มอันเดียวกันลูกหนึ่งแกงเห็ดสองที่เขาเอามาตำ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 ไหนมันอย่าง
ส้มตำเห็ด
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด
เออ ที่เขาเอาไปจิ้มกับผักติ้วใช่ไหมคะ
หนูเคยกินอยู่ค่ะหนูกินทุกวัน
เออโอ้ยกินเมื่อคืนเหรอคะทำไมแม่มาแบ่งคุณครูทานด้วยล่ะคะ
ครูคะหนูไปเก็บมาบ้าน
เออหนูไปเก็บมาเห็ดละโงกเต็มเลยใช่ไหมลูก
อยู่ใต้ต้นมะม่วงหนูมีเห็ดละโงกด้วยค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะ เห็นไหมว่าธรรมชาติบ้านเราอุดมสมบูรณ์ไหมลูก อุดมสมบูรณ์มีเห็ดให้เกิดให้กินตลอดเลยใช่ไหมคะ ถ้ามีฝน
ใช่ค่ะ
เออ นั่นแหละ ดังนั้น วันนี้เราจะทำเมนูเห็ดนอกจากเมนู แกงเห็ด แล้วก็ซุปเห็ดที่พ่อแม่เราพาทาน เราสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างอ่ะคุณครูจะเขียนเมนูให้นักเรียนคิดตาม
คุณครูคะเห็ดเราเกิดถ้าทำเห็ด
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เกิด ต้อง
หนึ่งเมนูอะไรคะ
เห็ดตะไคร้
ไม่เมนูอาหารหนึ่งยำเห็ด
ยำเห็ด
หนึ่งยำเห็ด
ยอ ยำยำ
เออ
หอยเอกดอเห็ด
โอ้เก่งมากเลยสองอะไรคะ
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด
สอชออุ ปอชุ
สามอะไรคะ
ต้มเห็ดค่ะ
ต้มเห็ดหวยยำกับต้มคือกันบ่นอ
ยำ
สี่
แกงเห็ดเผาะ
โอ้ยไม่แกงหรอกมันแกงกับต้มมาด้วยกันแล้ว
สี่
ต่อไป
ป่นเห็ด
ป่นเห็ดป่นเห็ดก็ได้เหมือนกันค่ะ
เห็ดป่น
แล้วนักเรียนคะ เอามาทำเป็นเห็ด ทอดเห็ดชุบเอาเห็ดชุบแป้งทอดได้ไหม
ไม่ได้
เอาทำไมมัน
ได้ได้ได้
คุณครูยังชอบทอดกินเลย เห็ดชุบแป้งทอดได้ไหมลูก
ได้
ได้ เห็ดชุบแป้งทอดก็ได้
ได้หมด
ผัดกะเพราเห็ดได้ไหมคะ
ได้
ได้
ผัดกะเพราไก่ก็ได้
นั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ ผัดกะเพราเห็ดก็ได้ นอกจากยำเห็ดซุปเห็ดต้มยำเห็ด เห็ดชุบแป้งทอดผัดกะเพราเห็ดแล้วทำอะไรอีกได้
ทำทุกอย่างได้เลย
ยำไอทำแหนมเห็ดได้ไหมคะ
ได้
ได้
ค่ะ
น้ำแหนมเห็ดก็ทำได้เนาะวันนี้เราจะออกแบบเมนูอาหารเสร็จแล้ว เราจะนำเห็ดที่เราเก้าเก้าเก้าเราจะนำเห็ดที่เราเก็บมาได้ ทุกคนเก็บเห็ดมาได้ทุกที่เนี่ยเราจะเอาไปทำเมนูอาหารที่
อร่อย
ที่อร่อยที่ไหนคะ
โรงอาหาร
เออ ที่โรงอาหารเพื่อที่จะออกแบบให้กับทุกคนที่มาชมเราได้รับประทาน
อาหาร
อาหารเมนู
อร่อย
เห็ดยำเห็ด ผัดกะเพราเห็ด ต้มยำเห็ด
คุณครูคะ
แกงเห็ด
อันเสียนั้นป่นเห็ดด้วยค่ะ
ป่นเห็ด แล้วก็แหนมเห็ด แต่คุณครูจะนำเสนออีกเห็ดตัวหนึ่งนะคะ เห็ดตัวนี้อันนี้เป็นเห็ด
ยา
ไม่ใช่
เห็ดน้ำผึ้ง
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเห็ดหลังเต่า ชื่อมันชื่อว่าเห็ดหลังเต่า ถามว่ากินได้ไหม กินไม่ได้ เป็นเห็ดตายเบื่อ คุณครูเก็บมาให้ดู แต่ลักษณะของเห็ดหลังเต่า มันจะคล้ายๆกับเห็ด มันจะเป็นเหมือนกับเห็ดผึ้ง นักเรียนไปเก็บ นักเรียนจะคิดว่ามันเป็นเห็ดผึ้ง เมื่อเราไปประกอบอาหารแล้วเป็นไงคะ ตายชักแหงกๆเลย เนื่องจากว่ามันรับประทานไม่
ได้
ดังนั้น นักเรียนจะไปเก็บเห็ดนักเรียนต้องมีทักษะในการเรียนรู้นั่งดีๆลูก ต้องมีทักษะในการเรียนรู้เรื่องเห็ดว่าเห็ดอันไหนรับประทานได้เราค่อยเก็บมา อันไหนรับประทานไม่ได้เราเก็บมาไหมคะ
ไม่
ไม่ ถ้าเอามากินแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
ชั
ชักแหงกๆเลย ไม่ได้อยู่ ห่างเห็นหน้าเพื่อนเห็นหน้าพ่อแม่อีกต่อไป
แล้วก็จะไม่สนุกเลย
ค่ะ
แล้วก็จะจับอะไรก็ไม่ได้
โอ้ค่ะ ไม่เอาไปพูดเรื่อง
ใช่ มีคนผูกคอตาย
แล้วก็จะมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งอันนี้ที่มันนอกเหนือจากนักเรียนนำเสนอนะลูก
อันนี้
ตบมือหนึ่งครั้งแตะหัว แตะหู แตะหัว แตะหูกอดอกนั่งตัวตรงค่ะ
อันนั้นเห็ดผึ้งขาลาย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขี้กระบอง
ขี้กระบอง
รู้จักขี้กระบองไหมคะ
รู้จักค่ะ
เห็ดผึ้งขี้กระบองมันจะเป็นดำๆ เห็ดนี้ก็อร่อยเหมือนกัน แต่อยู่ในตระกูลของเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งมีผึ้งอะไรบ้างลูก ผึ้งหวาน ผึ้งตับวัว ผึ้งทาม ผึ้งขม ผึ้งอะไรอีก ผึ้งนกยูงเหมือนของหญิงออมสินได้มา แล้วก็ผึ้งขี้กระบองนี่ตระกูลเห็ดผึ้งนะคะ อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเห็ดผึ้งหลังเต่ากินไม่ได้นะคะดอกลักษณะแบบนี้สีแบบนี้อย่าไปเก็บมานะคะ กินไม่ได้ ถ้ากินแล้วก็จะ
ชัก
ตระกูลเห็ดที่มันเป็นสีสีก็จะมีเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดอะไรอีกลูก ไม่ใช่ เห็ดแดง เห็ดกอ อันนี้อยู่ในตระกูลเห็ดสี อันนี้เห็ด
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้มีอยู่สองชนิดคือเห็ดตะไคร้โคนและเห็ดตะไคร้เพียง เห็ดตะไคร้โพนเกิดอยู่ที่ โพนก็เพราะชื่อมันโพนไงคะ เห็ดตะไคร้เพียงเกิดตรง
โคน
ไว้เห็ดตะไคร้เพียงเกิดที่ผืนราบข้างๆโพนแต่ไม่ใช่อยู่โพนโอเค
โอ้โหขาเห็ดหน้าหัวมันเป็นสีแบบ
เห็ดหน้าวัว
ไม่ใช่ค่ะสีนั้นนะคะ
อันไหนคะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน อันนี้เห็ดผึ้งหวานอันไหนลูก
อันนี้อะค่ะ
อ๋อ
เห็ด
เห็ดหน้าวัวว่าเธอทำไมรู้จักแสดงว่าเธอไปเก็บเห็ดบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เห็ดหน้าวัว อันนี้เห็ด ไม่ใช่ อันนี้เห็ดอะไรนะอาข้าว
เห็ดหน้าแหล่
โอ้ เห็ดหน้าแหล่คุณครูลืมชื่อ อันนี้เห็ดหน้าแหล่ เห็ดนาแหล่พะนะเห็ดหน้าแหล่ก็มีโอ้ยเนาะ อันนี้เห็ดนาแหล่ อันนี้เห็ดหน้าวัวโอ้มีทุกหน้าเลย ต่อไปจะมีเห็ดหน้าคุณครูนะคะ
แล้วก็จะมีเด็กหน้าเด็ก
เออ แล้วก็มีเห็ดหน้าเด็กๆ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเห็ดผึ้งยอ ตอนนี้เรามารู้จักเห็ดแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปโรงครัวเพื่อที่จะไปทำ เอาไปล้าง เอาไปล้างแล้วก็ไปสร้างเมนูอาหารนะคะ นักเรียนคะ ก็รบลุกวางเห็ดค่ะ วางเห็ดค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมจะเดินทางไปโรงครัวหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนั่งตัวตรงค่ะ นักเรียนเก็บลุกขึ้นยัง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 ให้นักเรียนลุกขึ้นแล้วเลื่อนเก้าอี้ตัวเองแล้วไปโรงครัวนะคะ อย่าเพิ่ง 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 ฟังคำสั่งครูก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ